สภาพเดิมเนี่ยตรงเนี้ย เราจะยังไม่เรียกนิพพาน เพราะเพราะนิพพานเป็นความดับเย็น จริงๆการเรียกที่ถูกต้องควรจะเรียกอสังขตาธาตุ อสังขตาธาตุเนี่ยเหมือนกุมารกุมารี ซึ่งยังไม่รู้อริยสัจสี่ ก็เลยเข้ามาหลงยึด เข้ามาหลงยึดตัวนี้นะเข้ามาหลงยึดสังขตาธาตุระบบตรงนี้ การปรุงแต่งจึงเกิดขึ้นสังขารทั้งหลายจึงเกิดขึ้น สังสารวัฏภพชาติจึงเกิดขึ้น ซึ่งผู้หลงเนี่ยผู้ยึดติดหรือสัตตานังเนี่ย ที่สามารถหลุดได้เองเนี่ยนานๆจะเกิดขึ้นที พวกนั้นเนี่ยคือถูกเรียกว่าพระพุทธเจ้าหรืออรหันต์สัมมาสัมพุทธะอรหันต์สัมมาสัมพุทธะก็จะ เป็นผู้มีจิตเมตตาที่จะบอกสอน เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายที่เข้ามาหลงในระบบเนี้ย ถอน อุปทานความยึด ออกมา แต่นั้นการออกมาเนี่ยจะออกมาได้เป็นละลอกละลอก เพราะว่าคนที่รู้ได้เองเนี่ย มันจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย และเวลาธรรมะที่ประกาศมาแล้วเนี่ยมันจะมีการเสื่อมไป นั้นธรรมวินัยเนี่ยก็จะที่สุดจะอันตรธานไปจากโลกหาย หาไม่เจอก็จะมีการเกิดขึ้นใหม่ ส่วนอรหันต์เนี่ยเมื่อรู้แล้ว ก็จะไม่มีการย้อนกลับ หลงวงรอบเดียว หนึ่งคืนของสังสารวัฏ หนึ่งคืนของอวิชชาความมืดความบอด ตลอดกาลยาวนาน พอมีวิชาแล้วเราก็กลับมาสู่ก็จะเรียกนิพพานได้ละ คือเราจะดับเย็นฉันทะราคะนันทิตัณหา ในระบบตรงนี้ละไม่มีการกลับอีกทีเดียวหลงทีเดียวละหายหลงทีเดียวทานที่เป็นมหาทานเนี่ย ทานมันกว้างไงโยม ให้คำพูดที่ไพเราะก็เป็นทาน อภัยทานอเวรทานอภยาปชาทานทานคือการให้อภัย การไม่ พยาบาทการไม่เบียดเบียนนี่ก็เป็นทาน และทานอันนี้เป็นมหาทานชั้นเลิศด้วย ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทานด้วยวัตถุเข้าของอีก นั้นทานเนี่ยมันกว้างหลายหลายระดับมาก เราไม่มีทรัพย์ปัจจัยเราก็ให้ทานได้